อ่ะนำทุกท่านเข้าสู่ช่องร็อกกี้อินดี้ สายจ๊วดทาง YouTube เช่นเคยครับมาดูว่าเอ้าเรียบร้อยฮะเรียบร้อย ผมแล้วพ่อพ่อพ่อยกยกยก ยกยกอย่าดิ้นอย่าดิ้น เย้ อย่าดิ้นอย่าดิ้นเดี๋ยวให้รถไถดัน เอาดำลงให้รถไถดันมันจมแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้น ไม่ต้องดิ้นเดี๋ยวดอกจอกแตก ยังยังยังไม่ต้องดิ้นเดี๋ยวไป ไปไป ไอ้ใส่เกียร์อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว อย่ายังยังยังมันจมลึก ข้างนี้มันจมลึกไม่ต้องดิ้นเดี๋ยวดอกจอกแตก เอาตามเอา ดันฝาเลย ดันเลย เอายกยกยก ใส่เกียร์ใส่เกียร์ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลงก่อนลงก่อน จมทรายครับ ดินผงดินผง ไป ไปไป เอา เอาไงเอาดีดเอาบ่ ฮะ ดีดหรือยันดันส่ง ดีดหรือดันส่ง ดีดหรือดัน ดันใช่ไหมเอาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรถก่อน ไป ไปไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออใส่สโลว์ เออ ไป อ้าวไม่ขึ้นครับ เดียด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 ดีดเอาดีดเอา ไอ้เข้ามาไอ้ดีดเอา โอ้เหม็นไหมเลยครับ ถอยถอยอีกนิดนึงถอยอีกนิดนึง ว้าว ห่างห่างห่างพ่อพ่อพ่อ เออ อีกนิดนึงมันขยับเข้ามาอีกอ่ะ พ่อพ่อนี่แหละ เออเออเออ โอ้แน่นอนเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวเอาดินเข้าก่อน ออกไปได้แล้วครับ โอ้ เอามาดูเจ้าอาร์มถอยครับจะถึงไหม เอามาดูเจ้าอาร์มครับ มามามา เยียบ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  เยียบเยียบ โอ้ โอ้พ่อพ่อ โอ้ยมันแรงจริงเว้ย ยกยก นี่ครับถอยเลยไปเลยตะเลิดรถแรง เอาคิวต่อไปต้อมหมอความครับ ต้องมาตามรอยกันแล้วก็หักออกมาซ้ายนิดนึง มันก็จะได้ตรงนี้พอดี นี่ครับก็จะได้ตรงนี้พอดีเลย ยืนเป็นหลักให้ เย็บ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  เย็บเย็บเย็บ มันเป๋ไปตรงนั้น โอ้พ่อพ่อยกยกยก ไปไปเดินหน้าเดินหน้า เดินหน้าได้ อ๋อ นี่ครับ อ่ะทีนี้ก็รถไถดันครับเป็นหน้าที่ของรถไถก่อน ต่อแต้มรอก่อนต่อแต้มรอก่อน ต้องลูบมาจากนู่นนะครับลูบมาอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปเอารถ ลงมาวิ่ง มามาแต้มมา มาดูเจ้าแต้มก่อน โอ้พ่อพ่อ ยก เรียบร้อยถอยถึงครับทีนี้ถอยถึงโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับพี่น้องครับบ๊ายบายครับผม